มันมีหลายรุ่นเนาะหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่น
ครับ ใช่ใช่ใช่
รุ่นแรกมาแค่เนี้ย
ครับ
ถ้ามองทั้งต้นมันอาจจะแค่5%
ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องเอารุ่นสองที่ว่า80% เป็นหลัก
แปด ครับถ้ารุ่นสามเราก็ไม่เอาแล้ว
รุ่นสามก็ไม่เอาละ
ครับเพราะว่าเท่ารุ่นสองมันมาพึบกว่ากันนะเนี่ยมันมาเต็มเต็ม
ครับ โดยพื้นฐานถ้ามันไล่ๆกันเนี่ยเขาเรียกว่า น้องมันจะถีบพี่
อ๋อ
มันก็จะร่วงเองอยู่แล้วแต่ว่าเวลาให้น้ำให้ปุ๋ยทุก
ลวง
ๆ อย่างเนี่ยต้องอิงจากชุดใหญ่เป็นหลัก
อ๋อ
เช่นช่วงกำลังมาปีๆยังต้องคุมครับ
ครับ ครับครับ
อันนี้จะเหี่ยวก็ต้องทำใจให้เขาเหี่ยวไป
อ๋อ
เราต้องคุมน้ำชุดนี้ก่อน
เอาเอาชุดนี้ไปก่อน
ใช่
อืม
พอเริ่มตาปูตาปาเนี่ยเรายังต้องคุมนะครับตัวเนี้ยปีก่อนเนี่ยปัญหาคือเนี่ย
ครับ
พอมันเริ่มอย่างเงี้ย มันเริ่มปีๆมาบางคนใจร้อน
ครับ อัดน้ำ
อัดน้ำเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่
มันไหลเลยครับ
เนี่ย
<laughs> มันจะไหลอย่างนี้เลย
ที่จริงที่จริงอาจารย์ที่จริงมันมาแล้วนะ
เนี่ย จริงๆต้องเป็นดอกครับ
ใช่ที่จริงเป็นดอกแต่ว่าผมให้น้ำมากนะใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
น้ำมากแล้วมาเจอฝนบ้างเจอฝนบ้างฝน
ใช่ เนี่ยถ้ามาชุดอย่างเงี้ยครับปีอย่างเงี้ยยังต้องใจเย็นๆ
ครับ
จนมันเป็นหัวกลมแล้วดันออกมาแบบเหยียดตีนหนูอะ
ครับ ครับ
อย่างนั้นอ่ะค่อยค่อยเพิ่มน้ำได้
ค่อยค่อยเพิ่มน้ำได้แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอามาแบบนี้เราก็ให้น้ำครึ่งต้นไว้ก่อนใช่ไหมครึ่งครึ่งครึ่งเนี้ยครึ่งวงเนี้ยวงใน
เขาเรียกว่าเป็นดอกชัวร์ <laughs> ครับ วงในแล้วก็ยังเยอะไม่ได้
ยังเยอะไม่ได้ครับ
เหยียดตีนหนูก็ยังเยอะไม่ได้ครับ
อ๋อ
ให้แค่พอกินไปเรื่อยๆแล้วก็คอยมาดูความสดของดอก
ใช่ ครับ
ถ้าดอกเขาอย่างเงี้ยไม่เหี่ยวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเพิ่มน้ำ
ครับ
แต่ถ้าเริ่มเหี่ยวต้องเพิ่มน้ำ
ครับอ๋อ
หรือถ้ามันเปาะเปาะอันนี้ถือว่าน้ำไม่เยอะนะ
น้ำไม่เยอะน้ำน้อย
ถ้าเปาะเนี่ยแสดงว่าน้ำเยอะ
น้ำน้อยแล้วครับ เออเท่าเรายกดูเท่ามันเปาะมันจะกรอบว่างั้นนะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเช้าๆมาเขาเดินดูก่อนเลย
อ๋อ
เดินดูว่าดูอะไรหนึ่งดูความสดชื่นสองเขาจะเอามือลูดเนี่ยเขาจะมือลูด
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่พอ
<laughs> ถ้าลูดแล้วมันเปาะ
อ่า
เขาต้องเบาน้ำลงละ
ใช่ใช่ใช่หมายความมาสู้มือ
ใช่มันสู้มือ
ใช่ไหมสู้มือเท่าอย่างนี้ไม่สู้มือหมายความมาตามมือแล้ว
อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ ใช่อันนี้ไม่หรือบางทีร่วงต้องจับดูเลยครับถ้าร่วงต้องจับดูอย่างของผู้ช่วยนิดเนี่ยจะมีเรื่องเชื้อรา
ตามมือแล้ว อ่านี่ ใช่ใช่ ครับ ครับ
เข้าตรงเนี้ยโอ้โหมันจะมีร่วงอยู่แถวแถวริมมาอยู่ประมาณ 2-3ต้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตอนแรกคิดว่าน้ำน้อยตอนแรกส่งรูปไปดูนะพอมาดูใกล้ๆโอ้มันเป็นราเข้าตรงขั้ว
ครับ อ๋อเข้าคั่วคนคั่วใช่ไหมครับอาจารย์
ร่วงเลยครับร่วงเลยบอกว่าเวลาร่วงอันนี้ต้องคอยเดินดู
อ๋อ ครับ
คอยเดินดู
แต่นี่ดีอย่างเพราะว่าลาก็ฉีดไปแล้วงวดก่อนนู้นใช่ไหม
ครับ นี่ผมดูตามกิ่งไม่ค่อยมี
ใช่ใช่พอได้
ชมพูราขาวเนี่ยไม่มี
ใช่พอได้นะเพราะว่าฉีดลาสีชมพูอะไรไปแล้วเหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับ
นั้นนะจัดที่ร้านจัดมาให้
แต่ผมมองว่ายังมีเวลาครับเพราะ
3-4 พันนะ
ธันวามกราเนี่ยอีก2 เดือน
ใช่ใช่อีก2 เดือนน่าจะมาเนี่ยมันอาจจะน่าจะมาปุ๊บปั๊บถ้าสมมุติว่าเราเอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้อย่างนี้มันก็ได้น้อยได้ไม่กี่ลูกใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับ ใช่รุ่นนี้ไม่กี่ลูกครับรุ่นนี้ไม่พอครับ
ไม่กี่ลูก ไม่พอ
ครับ
ครับ
เนี่ยผมว่าเริ่มดันนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนยังมาอีกระลอกหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็เลยเนี่ยจังหวะเนี้ยเราเติม824แล้วเราฉีดสูตร2
ครับ
เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวพอฝนเริ่มหยุดเราเริ่มโศกมาแน่นอนครับ
ใช่
มันต้องหนาวๆ
ครับ
อย่างชุดเนี้ยที่มาคือมาต้นพฤศจิกานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่พอต้นพฤศจิกาแล้วเริ่มหนาวเลย
เริ่มหนาวเริ่มหนาวมา2-3 วันมันก็มาเลย
มาเลย
มาเลยมาเลยทีนี้
ครับ
พอดีผมทิ้งน้ำไว้ยังไม่ได้ลดเลยใช่ไหมตามนี้เขาลดกันบ้างแล้วครั้งสองครั้งผมยังเลยก็เลยเหลือง
ครับ
ใช่ไหมก็ทิ้งใบเหลืองใบเหลืองก็เลย
อ่า
คิดในใจว่าเออเรานี่ ต้องอัดน้ำพอ30 นาทีวันแรกวันที่สองอีก30 ใช่ไหมถ้าว่าเราซ้ำวัน
ครับ ครับ
ซ้ำวันสองวันสองวันใบของเราก็คืน
ครับ
ใบที่เหลืองๆนั่นนะก็สวยเหมือนเดิมมันก็
อ่า ครับ
ปรับสภาพแล้วก็ว่าแล้วก็บางสวนเห็นก็ตายเป็นตายเยอะ
ใช่บางคน
ตายเกือบหมดนะเกือบหมด
หนึ่งคือถ้าทำสารแล้วก็อดน้ำเยอะเกินเนี่ย
ตายแล้วก็ แต่บางสวนก็ไม่ได้ทำอาจารย์มันก็เรียกว่าน็อกน้ำ
อ่า น็อกน้ำ
มันออกน้ำใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าที่หนองที่ใกล้ๆบ้านผมหนองน้ำเย็นน่ะเห็นเขาแล้วโอ้ยต้นเขาใหญ่ๆแบบเนี้ยใบเกือบหมดนะ
ต้องคอยดูครับใบ โอ้โห โอ้โหแสดงว่าอดเกิน
เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ใช่อดเกินเพราะอาจารย์เขาเรียกว่าน้ำมันท่วมแล้วก็น้ำมันมาน้ำฝนหนักนะ
อ๋อน้ำแฉะ
แล้วทีนี้ พอดีน้ำไม่แช่อาจารย์แต่ว่าฝนมันหนักนะฝนหนักฝนหนักทีนี้พอฝนขาดช่วงปุ๊บก็เรียกว่าน็อกน้ำใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ อ่า อ๋อเคยได้น้ำอยู่เรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อช่วงที่ฝนทิ้งใหม่ๆ
ใช่นั่นนะครับอาจารย์
อ๋อนึกออกละนึกออกแล้ว
แล้วก็เลยทีนี้ก็เลยกลับกลายเป็นว่าตายไป
อือหือ
สวนใกล้ๆบ้านตายไปมากนะ
เนี่ยครับต้องคอยดู
ใช่อาจารย์ผมก็เป็นห่วง
นี่เนี่ยชุดนี้เริ่มมานะเนี่ยผมว่าเห็นมีดันดันปิปิเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ย
เนี่ยเราใส่824ก็คงกระทุ้งมาเลยเนี่ย
ดันเลยครับดันเลย
นะดันเลยเนี่ย
เพราะหนึ่งคือใบมันพอดีแล้ว
ใช่ใช่
มีแซมนิดหน่อยไม่ซีเรียส
มีแซมใช่ใช่มีแซมนิดหน่อย น่าจะดี